ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่นะครับวันที่สิบสองเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบสองนะครับ สองสามวันที่ผ่านมามีการปะทะกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่รัฐกะเลนีใกล้ๆกับเมืองดีมอโซนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนร่วมกับทหาร เค เอ็น ดี เอฟ หรือกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับมีการโจมตีทหารมิ่นอองลายหลายพื้นที่นะครับสองวันที่ผ่านมาทำให้ทหารมิ่นอองลายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สี่สิบ นายนะครับหลังจากนั้นทหารมิ่นอองลายเริ่มจะเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่นะครับเพื่อเข้าไปสู้รบกับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือทหาร เค เอ็น ดี เอฟ นะครับใกล้ๆกับเมืองดีมอโซนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นในช่วงเวลา แปดโมงของเมื่อวานนี้เองนะครับวันที่ สิบเอ็ดเดือนเมษายนทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปหกนายด้วยกันนะครับที่อยู่ในพื้นที่น้องๆเยาวชนจัดวิธีงานศพให้กับทหารที่เสียชีวิตไปนะครับก็มีการแสดงความเสียใจกันไปจำนวนมากนะครับใกล้ๆกับเมืองนีมอโซนะครับทหารมิ่นอองลายใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าใส่กลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับทำให้เสียชีวิตไปหกนายด้วยกันนะครับหลังจากนั้นทหารมิ่นอองลายเริ่มจะใช้เครื่องบินเข้าโจมตีช่วยนะครับก็มีการยิงกันไปมาทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต้องอพยพหนีออกจากบ้านนะครับเนื่องจากว่าทหารมิ่นอองลายใช้เครื่องบินเข้าโจมตีในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับใกล้ๆกับเมืองดีมอโซทำให้ทหาร เค เอ็น ดี เอฟ ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปสองนายนะครับแต่ทหารมิ่นอองลายที่เข้ามาในพื้นที่ยังไม่ทราบจำนวนนะครับที่เสียชีวิตเนื่องจากว่ากลุ่มปกป้องประชาชนร่วมกับทหาร เค เอ็น ดี เอฟ วางทุ่นระเบิดไว้ข้างทางนะครับทำให้ระเบิดเกิดขึ้นมีรถทหารมิ่นอองลายได้รับความเสียหายนะครับทหารประมาณหกสิบกว่านายนะครับที่เข้ามาในพื้นที่รัฐกะเลนีหรือใกล้ๆกับเมืองนิมอโซนะครับพี่น้องตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆมีการปะทะกันเกิดขึ้นหลายจุดด้วยกันนะครับมีหลายเมืองด้วยกันนะครับที่ทหารมิ่นอองลายก็ยังเสริมกองกำลังเข้าไป เพื่อจะเข้าไปโจมตีกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับเมืองดีมอโซมีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ อยู่กันจำนวนมากนะครับแต่ทหารมิ่นอองลายเสริมกองกำลังเข้าไปเพื่อสมทบทัพตัวเองนะครับทั้งๆมีการโจมตีกันอยู่ทุกวันเสริมกองกำลังเข้าไปวันนี้วันที่สิบสองนะครับประมาณหนึ่งร้อยนายด้วยกันมีรถขบวนเกือบสี่ สี่สิบ กว่าคันนะครับเพื่อจะเข้าไปยังรัฐกะเลนีนะครับอาจจะมีการปะทะกันครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าทหารมิ่นองลายใช้รถยนต์หรือรถความเร็วนะครับเพื่อป้องกันการโจมตีนะครับขนอาวุธเข้าไปจำนวนมากนะครับในพื้นที่เมืองนีมอโซมีกลุ่มปกป้องประชาชนจำนวนมากนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านเริ่มจะอพยพหนีออกจากพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าทหารมิ่นองลายเริ่มจะเข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อวานนี้เอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเกือบสิบหลังคาเรือด้วยกันนะครับพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปห้าคนนะครับทหารมิ่นองลายจับพี่น้องชาวบ้านมัดมือนะครับและเอาไฟจุดเผาในพื้นที่มีโบควายหรือเป็ดไก่พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าทหารมิ่นองลายเข้าไปล้อมหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับใกล้ๆกับพื้นที่เมืองนิโมโซ ก็เอาไฟจุดเผาบ้านเรือนนะครับจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านไปด้วยหลายคนนะครับแต่เมื่อวานนี้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าทหารมิ่นองลายจับกำนันหรือผู้ช่วยผู้กำนันเอาไฟจุดเผานะครับทำให้เสียชีวิตไปห้าคนด้วยกันนะครับในพื้นที่รัฐกะเลนีหรือใกล้ๆกับเมืองนิโมโซมีการปะทะกันเกิดขึ้นหลายจุดด้วยกันนะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่แนวชายแดนรัฐฉานหรือรัฐกะเหรี่ยงเขตติดต่อกันนะครับมีฐานทหารมิ่นองลายที่อยู่ในพื้นที่นะครับตรวจสอบพี่น้องประชาชนชอบไถเงินพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่แล้วเข้าไปในหมู่บ้านนะครับชอบไปขออาหารการกินพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อวานนี้ทหาร เค เอ็น ดี เอฟ นะครับทหารกระเด่งแดงร่วมกับทหาร เค เอ นะครับเข้าไปโจมตีฐานทหารมิ่นองลายนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับประมาณสามสิบกว่านาทีทำให้ทหารมิ่นองลายที่อยู่ในฐานเสียชีวิตไปห้านายนะครับแต่ทหาร เค เอ็น ดี เอฟ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับยึดอาวุธปืนทหารมิ่นองลายได้อีกห้ากระบอกด้วยกันนะครับลูกกระสุนอีกเกือบหกสิบนัดด้วยกันที่อยู่ในฐานนะครับฐานตรงนี้ตั้งอยู่แนวชายแดนรัฐกะเหรี่ยงหรือรัฐรัฐชานภาคตะวันตกเฉียงใต้นะครับทำให้ทหารมิ่นองลายที่อยู่ในฐานเสียชีวิตทันทีนะครับชอบไปรังแกพี่น้องประชาชนนะครับแต่เมื่อวานนี้ทหาร เค เอ็น ดี เอฟ นะครับเข้าไปโจมตีในช่วงเวลาตอนเช้านะครับทหารมิ่นองลายอาจจะไม่ทันตั้งตัวนะครับก็เลยมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ทหารมิ่นองลายเริ่มจะเสริมกองกำลังเข้าไปในรัฐกะเหรี่ยงใกล้ๆกับเมืองเลเกกอจำนวนมากนะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมามีการเสียชีวิตเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับแนวชายแดนของไทยนี่เองนะครับทหารมิ่นองลายจะเข้ามายึดสถานที่เมืองเลเกกอให้ได้นะครับก็เสริมกองกำลังเข้ามาจำนวนมากนะครับแต่เมื่อวานนี้ มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับทหารมิ่นองลายสูญเสียอย่างมากนะครับก็เลยเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ไม่ต่ำกว่าสามร้อยนายนะครับใช้แต่รถยนต์เข้ามานะครับแต่ทหาร เค เอ็น ดี เอฟ นะครับร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนไปเฝ้าทุกเส้นทางนะครับแต่ทหารมิ่นองลายก็เข้ามาในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ ได้ไปวางทุ่นระเบิดไว้ข้างทางนะครับทำให้รถขบวนทหารมิ่นองลายได้รับความเสียหายเกิดขึ้นที่จะเข้ามาใกล้ๆกับเมืองเมียวดีหรือเมืองเลเกกอนะครับหลังจากนั้นทหารมิ่นองลายใช้เฮลิคอปเตอร์หรือใช้เครื่องบินขับไล่นะครับเข้ามาในพื้นที่มีการยิงกระสุนคอนเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านได้รับกลิ่นคอนอะไรบางอย่างนะครับแล้วมีการเมาหัวเกิดขึ้นมีการเป็นลมกันเกิดขึ้นนะครับทหารมิ่นองลายเริ่มจะใช้สารเคมีเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อจะเข้ามาโจมตีทหาร เค เอ็น ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับเนื่องจากว่าเมืองเลเกกอก็มีการแย่งชิงกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับทหารมิ่นองลายพยายามจะเข้ามายึดเมืองเลเกกอให้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่เป็นผลนะครับเนื่องจากว่าทหาร เค เอ็น ยู หรือ เค เอ็น ดี เอฟ ร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ อยู่เฝ้ากันจำนวนมากนะครับเพื่อไม่ให้ทหารมิ่นองลายเข้ามาในพื้นที่นะครับก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาทำให้ทหารมิ่นองลายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนายนะครับหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับทำให้ทหารมิ่นองลายเสียชีวิตอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งค่ะ